สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ วันนี้เวลา 13 นาฬิกาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังคณะเทคโนโลยีการจัดการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์อำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์เพื่อทอดพระเนตรการแสดงฟ้อนรับเสด็จชุดเรือนอัปสรสราญโดยนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ซึ่งเป็นระบำที่คิดค้นขึ้นใหม่โดยนำรูปแบบท่ารำตามแบบฉบับพื้นเมืองสุรินทร์มาผสมผสานท่ารำที่เป็นแบบแผนทางนาฏศิลป์ไทยและขอม เพลงที่ใช้ประกอบการแสดงเป็นเพลงที่แสดงให้เห็นถึงความอ่อนช้อย สง่างาม และสนุกสนาน บรรเลงประกอบการร้องเป็นภาษาเขมรสุรินทร์แบ่งเป็น 5 ทำนองเพลง จากนั้นเสด็จไปยังห้องประชุมชมพูพันทิพย์ชั้น 3 เพื่อทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดงานแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทย และงานหัตถกรรมชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปหัตถกรรมภูมิปัญญาไทย ของแต่ละจังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อีกทั้งเป็นการอนุรักษ์และเผยแพร่ผลงานอัตลักษณ์ศิลปหัตถกรรมภูมิปัญญาไทยของกลุ่มผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือ OTOP ให้สามารถเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับกลุ่มผู้ผลิตและผู้ประกอบการจาก 19 จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเคยมีพระวินิจฉัยให้พัฒนาประยุกต์และปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ให้มีความร่วมสมัยมากขึ้น โดยเฉพาะการย้อมสี พระราชทานคำแนะนำให้ใช้สีย้อมจากธรรมชาติ อาทิ ผ้าสรงโบราณ จากวิสาหกิจชุมชนปลูกหม่อนเลี้ยงไหม อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ เป็นผ้านุ่งสำหรับผู้ชายคล้ายกับผ้าขาวม้า แต่จะมีลายตารางที่มีขนาดใหญ่กว่า การทอสลับกันเป็นลายตารางหมากรุก หรือลายทอ โดยทอแบบผ้าพื้น2ตะกอใช้ไหมพุ่ง2เส้น2สีควบให้เป็นเส้นเดียว เรียกว่าการตีเกลียวทำหางกระรอก กระเป๋าจากสารกก ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสหกรณ์จากสารกกเหล่าพัฒนา อำเภอนาว่า จังหวัดนครพนม เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้หน่อกกที่ปลูกในพื้นที่สาธารณะของชุมชน โดยนำภูมิปัญญาท้องถิ่นผสมผสานการพัฒนารูปแบบ และลวดลายให้ทันสมัย จนได้รับคัดเลือกให้เป็นของที่ระลึกในการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 29 ผ้าไหมมัดหมี่สีธรรมชาติจากกลุ่มผ้าทอ ผ้าไหมบ้าน แฝกโนนสำราญอำเภอศรีดา จังหวัดนครราชสีมา เป็นผลิตภัณฑ์ที่สมาชิกใช้เวลาว่างเว้นหลังจากการทำนามาปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและทอผ้าผืนสำหรับใช้ในครัวเรือน ต่อมาได้พัฒนาทักษะรูปแบบการผลิตผ้าไหม และการใช้สีธรรมชาติ เพื่อสุขภาพและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดเฉดสีใหม่ที่มีความสวยงามสะดุดตา รวมไปถึงการรวบรวมกระบวนการย้อมสีธรรมชาติ จากผ้าสาดแก้ว ผ้าทอลายโบราณ เครือข่ายย้อมสีธรรมชาติ จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งส่งให้รวบรวมองค์ความรู้ เรื่องกระบวนการย้อมสีธรรมชาติจากครั่ง พร้อมบันทึกเป็นข้อมูลในสีที่แตกต่างจากสีหลัก และให้ทดลองใช้เชือกกล้วยมัดอย่างโบราณ เพื่อให้ได้เกล็ดหมี่ที่เล็กคมและสวยงาม โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกศิลปาชีพ และกลุ่มผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชน เฝ้ารับพระราชทานคำแนะนำ โดยทรงนำประสบการณ์ทั้งจากการทรงงานและทรงศึกษาผ้าทอพื้นเมือง รวมทั้งพระปรีชาสามารถด้านการออกแบบที่นำสมัยมาถ่ายทอดสู่สมาชิก กลุ่มทอผ้าและช่างทอผ้า เพื่อให้เกิดการสร้างอาชีพสร้างรายได้ อาทิกลุ่มจักสานไม้ไผ่ลายขิด จากโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ บ้านดอนคำ เสนานฤมิตร บ้านหนองแต้ อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร ทรงแนะนำให้ย้อมได้เฉดสีที่สวยงามก่อนจะขึ้นรูปทรง และผ้าไหมมัดหมี่จากกลุ่มทอผ้าไหม โครงการส่งเสริมศิลปาชีพ อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษทรงแนะนำให้ย้อมสีผ้าให้สม่ำเสมอ เนื่องจากสีไม่ซึมเข้าผ้าทำให้ลายผ้าไม่ชัดเจน นอกจากนี้โปรดให้ผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทย และดีไซเนอร์ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ ให้คำปรึกษาและคำแนะนำแก่ผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปและช่างทอผ้า เพื่อยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เทรนด์สีสัน เทรนด์แฟชั่นผ้าไทย การออกแบบคอลเลกชันผ้าไทย การเลือกใช้เส้นใยที่มีคุณภาพ การพัฒนาบรรจุภัณฑ์สำหรับผ้าไทย และการสร้างแบรนด์ ต่อจากนั้นทรงทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ผ้าทอจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจังหวัดเลย ศรีสะเกษและหนองบัวลำพู เช่นผ้าไหมขิด อีโคปรินท์ นารีรัตนราชกัญญา จากศูนย์การเรียนรู้ขวัญตา กลุ่มเย็บผ้าด้วยมือขวัญตา จังหวัดหนองบัวลำพู ที่นำลายผ้าพระราชทานมาออกแบบผสมผสานกับลายดอกบัว ดอกไม้ประจำจังหวัดหนองบัวลำพู นอกจากนี้นำมาพัฒนาต่อยอดโดยการใช้หลักการทำงาน Eco Print เพื่อให้เกิดลวดลายใหม่ๆจากธรรมชาติของใบไม้และดอกไม้ต่างๆในพื้นถิ่น รวมทั้งทอดพระเนตรการสาธิตและการแสดงกระบวนการพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นจากศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุรินทร์ นิทรรศการผ้าไทยลายอัตลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์7ลายประกอบด้วยผ้าหางกระลอกผ้าสาคูผ้าละเบิกผ้าสมอผ้าโฮผ้าอัมปรมและอันลูนซีมรวมไปถึงการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ของสมาชิกศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพอีสานใต้จังหวัดสุรินทร์อาทิผ้าไหมกระเป๋าสบู่และเครื่องเงิน ในการนี้ทรงสนพระทัยกลุ่มทอผ้าจากโรงเรียนเมืองสุรินทร์ที่มีการส่งเสริมและสอนการทอผ้าไหมในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนแก่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3-6 ที่สนใจโดยสอนตั้งแต่การถักไหมย้อมสีและทอผ้าซึ่งผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายรายได้หลังจากหักค่าต้นทุนจะแบ่งให้แก่นักเรียนผู้ทอและนำไปสนับสนุนการศึกษาดูงานนอกสถานที่ ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงศิลปวัฒนธรรมรำกันตรึมจากนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ประชาชนจากเทศบาลเมืองสุรินทร์และกลุ่มสตรีแม่บ้านองค์การบริหารส่วนตำบลนอกเมือง โดยการแสดงรำกันตรึมสื่อให้เห็นถึงความสนุกสนานรื่นเริงและความสวยงามของหญิงสาวชาวเขมรสุรินทร์มีการนำจังหวะเพลงที่มีจังหวะเร็วมาบรรเลงและขับร้องต่อกันเป็นภาษาเขมร ใช้วงดนตรีพื้นบ้านกันตรึมซึ่งเป็นวงดนตรีที่นิยมในเขตอีสานใต้ในแถบจังหวัดสุรินทร์ ต่อจากนั้นเวลา 17:42 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังกลุ่มทอผ้ายกทองจันโสมาของอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทยบ้านท่าสว่างอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์เพื่อทอดพระเนตรผ้าไหมยกทองและการทอผ้าไหมยกทองโดยมีนายสันทัศน์แสนทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์อาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทยประธานกลุ่มทอผ้ายกทองจันโสมาและคณะร่วมเฝ้ารับเสด็จ กลุ่มทอผ้ายกทองจันโสมามีจุดเริ่มต้นจากเมื่อครั้งที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชเสาวนีในการให้หาวิธีการผลิตผ้าไหมให้มีเนื้อนุ่มเนียนคุณภาพเทียบเท่าผ้าไหมโบราณ อาจารย์วีรธรรมจึงได้กลับมารื้อฟื้นกระบวนการผลิตผ้าไหมของบรรพบุรุษจนเกิดเป็นแรงบันดาลใจในการฟื้นฟูการทอผ้าแบบราชสำนัก การทอผ้าไหมของกลุ่มจันโสมามีความโดดเด่นที่ความละเอียดและความนุ่มของเนื้อผ้าที่เกิดจากการเลือกเส้นไหมเส้นเล็กและบางเบานำมาผ่านกรรมวิธีฟอกต้มและย้อมด้วยสีธรรมชาติ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการย้อมผ้าไหมจากสีธรรมชาติของจังหวัดสุรินทร์ได้แก่สีแดงได้จากครั่งเป็นรังของแมลงชนิดหนึ่งที่อยู่ตามต้นไม้ใหญ่สีเหลืองอ่อนได้จากเปลือกมะพูดเปลือกแห้งของต้นมะพูดสีเหลืองแก่ได้จากแก่นเขหรือแกแลเป็นต้นไม้เถาวัลย์ชนิดหนึ่ง สีน้ำเงินได้จากครามโดยกรรมวิธีโบราณและสีเหลืองทองได้จากเปลือกผลทับทิมส่วนสีสันอื่นๆเกิดจากการผสมสีจากแม่สีหลักดังกล่าว การมัดหมี่ด้วยลวดลายวิจิตรซับซ้อน เน้นโทนสีน้ำตาล ดำแดงเป็นโทนเข้ม และมีการยกทองเพิ่มความงามเป็นเอกลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงสนพระทัยในความโดดเด่นของกรรมวิธีในการทอผ้าของกลุ่มทอผ้ายกทองจันโสมา ด้วยกรรมวิธีการทอผ้าที่สอดแทรกการยกดอกด้วยไหมทอง ที่ทำจากเงินแท้มารีดเป็นเส้นเล็กๆ ปั่นควบกับเส้นด้าย มีเทคนิคการทอแบบเนื้อ3ตะกอ ที่ใช้ตะกอเส้นพุ่งพิเศษทำให้เกิดลายจำนวนตะกอมากกว่า100ตะกอจึงต้องใช้คนทอ 4-5 คนต่อผืน ความละเอียดของการทอและเนื้องานทำให้ระยะเวลาการทอสามารถทอได้แค่ 5-7 เซนติเมตรต่อวันเท่านั้น ผ้าไหมแต่ละผืนหลังทอเสร็จเรียบร้อยจะมีความยาวเฉลี่ย 2 เมตร ใช้ระยะเวลาในการทอประมาณ 2 เดือน ราคาของผ้าไหมยกทองของจันโสมาจึงมีราคาเฉลี่ยถึงเมตรละ 50,000 บาท จนถึงหลักแสนบาท จากนั้นทอดพระเนตรห้องจัดแสดงงานฝีมือที่ปักฉลองพระองค์ บรมขัตติราชภูสิตาภรณ์และพระวิสูตรทองแผ่ลวดประดับมณฑปพระกรยาสนานสำหรับทรงพระมุรธาภิเษกสำหรับพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โรงทออาจารย์วีรธรรมยังสะสมผ้าโบราณจำนวนหลายพันผืน ซึ่งได้จัดเก็บรักษาเป็นอย่างดี เพราะผืนผ้าแต่ละชิ้นล้วนมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และคุณค่าทางภูมิปัญญา โดยท่านได้ก่อสร้างอาคารต่างๆ เพื่อจัดเป็นสถานที่แสดงนิทรรศการ และพิพิธภัณฑ์ผ้าโบราณ ให้ประชาชนทั่วไปได้เยี่ยมชมอีกด้วย
จากรูปถ่ายที่อาจารย์โพสต์เฟซบุ๊ก สัตว์หิมพานต์อย่างตีความ